โอเคครับ หลังจากที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมของโปรแกรมได้แล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ทั้ง light theme แล้วก็ dark theme ต่อไปเราก็จะมาทำงานในส่วนของการเปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ ซึ่งสีใน Combo Box ตัวนี้เราก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับผม ซึ่ง สีต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ได้มาจากตอนที่เราทำการออกแบบฟอร์มตั้งแต่เลคเชอร์ที่ผ่านมานั่นเองเนาะ โอเคครับก็นะมาเริ่มกันเลยนะครับผม การทำงานกับตัว Combo Box นะครับ ก็จะคล้ายกันกับตัว Switch นะครับผม ก็คือว่ามันมีเหตุการณ์ selected index change เหมือนกันเนาะ ให้เราทำการดับเบิลคลิกที่ตัว Combo Box ได้เลยนะครับผม อ่าก็จะเป็นการเข้าสู่ Event Selected Index Change ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะยุบตัว Toolbox ออกไปก่อนนะครับ การทำงานกับตัวเลือกเยอะๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะพิจารณาใช้ตัว if else แล้วก็ else if statement หรือนะครับตัว switch case statement ก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัวเลือกหรือเงื่อนไขมันยาวเกินไปเนี่ย แนะนำให้ใช้ switch case แทน ตัว if statement นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำ switch นะครับผม พิมพ์คำว่า switch นะครับ switch เราจะสร้างเงื่อนไขจากอะไรนะครับ เราก็จะสร้างเงื่อนไขจากตัว index ของ combo box นั่นเองนะครับ ในวงเล็บเปิดปิด switch ของเราตัว combo box ของเราชื่อ color combo box เนาะ dot selected index ตัวนี้เนาะ โดยนะ index ของ combo box จะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับผมนะอ่า ก็ปีกาเปิดปิดนะครับ ดังนั้นเคสก็ต้องเป็นเคสอะไรครับ เคสต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะไม่ใช่หนึ่งนะอ่าเคส ศูนย์นะในกรณีที่ถ้าอ่า index เป็นศูนย์นะก็คือเป็นตัวรายการแรกใน combo box ให้ทำอะไรนะครับ ก็ให้เปลี่ยนสีเป็น ต้องไปดูนะว่าในตัว combo box เนี่ย อันเนี้ย สีที่เราทำเนี่ยมันเรียงยังไงนะ ไปดูตรงไหนครับ ตอนที่เราออกแบบนะเรามาดูตรง item ใช่ไหม เนี่ยนะ เราจะต้องเปลี่ยนตามนี้เลยนะ เคสศูนย์คือ indigo case หนึ่งคือ blue gray case สองคือ cyan เรียงกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะอ่า ถ้าเราเรียงผิดเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนไม่สอดคล้องกันนะ อย่างเช่นเราเลือกเป็น indigo แต่สีกลับเปลี่ยนเป็น green แบบนี้นะ แสดงว่าเราเรียง index ผิดนั่นเองนะครับอ่ะต้องเรียงให้ถูกต้องตามนี้ โอเคมาต่อ เคสศูนย์ ก็เป็นสี indigo ใช่ไหมครับอ่ะการใช้เคสเนี่ย เราจะต้องจบด้วยการเบรกนะ อ่าเบรกแล้วก็จบด้วย semicolon แบบนี้ จากนั้นนะครับสีมีกี่สี มีเจ็ดสีใช่ไหมใน combo box อ่าเมื่อ index เริ่มจากหนึ่งจากศูนย์เนี่ย ก็จะนับไปอีกถึงหกใช่ไหมศูนย์ถึงหกเรา copy มาเลยนะแบบนี้นะอ่า copy สองบรรทัดนี้ enter ลงมาวางเข้าไป อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจากนั้นเราก็เปลี่ยนเคสจาก index ศูนย์เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะครับอ่าโดยเคสศูนย์คือรายการแรกนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ ซึ่ง พื้นฐานการเปลี่ยนสีเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วในเลคเชอร์ที่ผ่านมาดังนั้นในเลคเชอร์นี้ผมจะไม่สอนวิธีการพิมพ์นะ ผมได้เตรียม ไฟล์สีให้ครบทั้งเจ็ดสีแล้วนะ จะได้ประหยัดเวลาในการเรียนรู้ เราเขียนโค้ดเป็นแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ทุกตัวนะครับผมนะ ก็ Copy มาใช้ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ในแต่ละ เลคเชอร์แล้วกันนะครับผมนะอ่ะ สีแรกคือสีอะไรนะ Indigo ใช่ไหมอ่าก็ Copy มาใช้ได้เลยนะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์อ่า text file มาแล้วก็ Copy สีมาใช้ได้เลยแบบนี้นะครับ อย่าลืมจบด้วยคำสั่ง semicolon นะ อ่าเคสที่ รายการที่สองเคสที่หนึ่งเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ ผมก็เรียงมาให้แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนาะเป็นสี blue gray นะครับอันนี้เห็นไหม ผมวางให้ดูเลยนะ ทำแบบนี้ไปจนจบครบทั้งเจ็ดสีเนาะอ่าต่อไปก็เป็นสี cyan นะ ต่อไปนะครับ สี green สีเขียวนะครับตัวนี้อ่า ต่อไป สี teal นะครับผมอ่า ต่อไป สี pink สีชมพูนะครับ สุดท้ายนะครับสี blue นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายกันกับตัว indigo นั่นเองนะครับ อ่าเพียงแต่ว่าความ dark ต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เป็นสีสันของโปรแกรมหน้าเราจะให้มีกี่สีก็แล้วแต่เรานะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่าง เจ็ดสีเนาะเรียงจากศูนย์ถึงหกนะครับ index อันนี้ก็ครบแล้วทุกสีนะเมื่อเปลี่ยนสีเสร็จใช่ไหมเนี่ยหลังจากสวิตช์เนี่ย ก็ให้ทำการ refresh ยู ไอ อย่างที่ผมเคยสอนไปในเลคเชอร์ที่ผ่านมานะ ใช้คำสั่ง refresh หรือ invalidate อ่าแบบนี้นะครับเป็นการ refresh นะก็เรียกใช้งาน คำสั่งนี้ก็ได้คำสั่ง invalidate ก็ได้นะ ตัวที่ work นะครับผม